ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับช่องสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมมาติดตามแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ อยู่วัดบ้านยางใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าวัดบ้านยางใหญ่นี่เพิ่นกำลังสิสร้างเนาะค่ะสร้างหมองกราบไหว้บูชาสักการะ หลวงพ่อจำปาสักเนาะค่ะ ให้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านเนาะค่ะ ได้มีหมอง กราบไหว้บูชาเนาะค่ะเพิ่นก็เลยสั่ง หลวงพ่อจำปาสักขึ้นมาเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงก็เลยถือโอกาสเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวหนิงสิพาไป เบิ่งไปชมเนาะค่ะว่า หลวงพ่อจำปาสักที่เพิ่นกำลังสร้างขึ้นมานี่ ประทับอยู่หม่องใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆเนาะค่ะ บริเวณโดยรอบ ของวัด
สองสี่แปดหก
บ้านยางใหญ่เนาะค่ะ
เกิดสองสี่แปดหก มรณะ สี่เมษา
นี่เนาะค่ะ
หกสาม นี่หกสามหกแปดนี่ ฮะ
มื้อนี้ปีนี้
นี่ละหกสามหกแปดนี่
ปีนี้หกแปดเนาะค่ะ
โอ้แม่น อันของหลวงพ่อนี่มรณะเป็นสี่เมษา
มานำกันกับ แม่ค่ำเนาะค่ะ แม่ค่ำสวัสดีท่านผู้ชมเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ แม่ค่ำเพิ่นสิพามาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ มาจับลูกปิงปอง
มาเอาโศกเอาดวง
ค่ะ มาจับลูกปิงปอง ขอโชคขอลาภกับ
หลวงพ่อท่านี่
หลวงพ่อ
หลวงพ่อท่านี่หลวงพ่อจำปาสัก
จำปาสัก ค่ะหลวงพ่อท่านี่เนาะค่ะ
เบิ่งจังว่าแม่เบิ่งนี่ แล้วก็
อันใดคะคุณแม่
สอง ลวกพศสองสี่
แปดหกค่ะ
สองสี่แปดหกมรณะ
ค่ะสอง
สี่เมษา
สองห้า
สองห้าหกสาม
ค่ะสองห้าหกสามเนาะค่ะ
นี่ละผู้สร้างวัดสร้างว่าสร้างวัดอันย่างไง
อืม ประวัติเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นบอกประวัติให้ฟังเนาะค่ะ ว่า หลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่เนาะค่ะ เป็นหลวงปู่หลวง
หลวงปู่
หลวงปู่ท่านี่เนาะค่ะ
อ่า
หลวงปู่ท่านี่เนาะค่ะ นี่คือหลวงปู่ท่านี่เนาะค่ะ เพิ่นเป็นผู้ สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาเนาะค่ะ
เพิ่นมาอัน มาสร้างตั้งแต่ตำอีตำกอกะห่วยวัดนี่นี่หน่อยๆได้บ่มีหลังใหญ่ได้
อื
มีแต่วัดห่างๆได้เพิ่นมาอยู่ได้หงเฮือนเรืองเหลื่อมนี่
ม ค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นมรณภาพนี่ สี่เมษา
อืม ค่ะ มากราบไหว้บูชานี่ดูบ่คะคุณแม่
ได้ดูแต่ว่าอันคันบ่ได้อันนี้เพิ่นก็ออกไปทางหลังนี่พ่อบ้านออกไปหาพ่อบ้านอยู่บ้านเฮือนเลยเห็นบ่เพิ่น
อืม
เห็นเที่ยวทุกเที่ยวนั่นฝันเห็นรอบแรก
ค่ะ
อันรอบแรกนั่นฝันเห็นหลวงพ่อกับ อันครูบาสามองค์สององค์น้ำหลังเพิ่นน้ำหลังหลวงปู่
ค่ะ
ไปกับหมาน เพิ่นไปโผดไปผายกับหมานน้ำเพิ่น
ค่ะ
กับหมานน้ำเพิ่นไม่มีช่วงนี้แหละมันหลุดแน่มันเพิ่นบ่ออกไปหาก็บ่ได้ค่อยได้เข้ามานะ
ค่ะ
เพราะว่าในวัดนี่เพิ่นก็มันมีหมาในบ้านมันออกมาอยู่น้ำหลวงหลวงพ่อหลวงตานี่ในบ้านในวัดนี่
ค่ะ
มันกัดคนก็เลยบ่กล้าเข้ามาก็เลยบ่หมานเลยบัดนี้
อืม
ก็บ่หันเข้ามา
ค่ะ
มาเที่ยวนี่ก็สิมาเอาโศกเอาลาภนี่ล่ะ
อืม อ่ะคุณแม่ อธิษฐานขอน้ำเพิ่นก่อนเด้อค่ะ
จ้า
มื้อนี้สิพา แม่ค่ำเนาะค่ะ มาจับลูกปิงปองเนาะคุณแม่ จับตัวเลขลูกปิงปองเนาะค่ะ ขอโชคขอลาภกับ หลวงปู่ธานีแล้วก็
หลวงพ่อจำปา
หลวงพ่อจำปาสักเนาะค่ะ
หลวงปู่ทวดทุกองค์
แล้วก็หลวงปู่ทวดเนาะค่ะ
หลวงปู่ทวดทุกองค์ทุกอันนี้
ค่ะนี่คือหลวงปู่ทวดเด้อค่ะ หลวงปู่ทวดเนาะค่ะ ให้ได้โชคได้ลาภเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ให้มันมันปังปังๆกันทั่วหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยับกล่องเขาอีกเนาะค่ะ คุณแม่ อธิษฐานขอก่อนเด้อค่ะ คุณแม่
อ่า
ค่ะ
ขออาธุ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอให้หลวงปู่ท่านี่หลวงปู่จำปาศักดิ์นี่โปรดท้ายลูกหลานสามตัว ตรงๆมาขอโชคขอลาภมันแห่งทุกข์แห่งยากให้มันมาขอได้โปรดได้ท้ายแน่ ให้ลูกให้หลานได้ ที่พอกินพอใส่
ที่แรกขอสามตัวก่อนเนาะคุณแม่
ค่ะขอสามตัวก่อน
สามตัวตรงๆงวดวันที่ หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ ขอหลวงพ่อจำปาสัก แล้วก็หลวง
หลวงพ่อท่านี่หลวงปู่ทวดขอพระทุก
ปู่ธานี หลวง
องค์นี่ล่ะค่ะ
ปู่ทวดเนาะค่ะทุกองค์ที่ นั่งประทับอยู่นี่เนาะค่ะ ขอโศกขอลาภบุญบารมีเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จงบังเกิดแก่ช่องสาวหนิงพารวยเนาะค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภนำเนาะค่ะ ขอให้แม่ค่ำจับได้ตัวใดที่มันสิออก งวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่สามโตตรงๆกับสองโต ตรงๆเนาะค่ะ อ่ะคุณแม่ ขายาวก่อนเด้อค่ะ มือคนเด้อค่ะ คนเลย อันนี้ขอสามโตก่อนเนาะค่ะสามโต ขึ้นเทเทละอันก่อนนะคะอ่าโชว์โชว์ก่อนค่ะไหนตัวไรนอ นี่นี่ค่ะโชว์โชว์มาทางกล้องพี่ค่ะ อันนี้
เจ็ด
หมายเลขเจ็ดเนาะค่ะหมายเลขเจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดจะเพิ่งค่ะคุณแม่เอาเอาตัวนี้ลงก่อนค่ะ ลงก่อนหลักกับขายาวก่อนเนาะค่ะ ขายาวก่อนอ่า อ่าขึ้นมา
นี่ตัวเก่า ตัวเก่าอีกแล้ว
อันนี้ก็เจ็ดเนาะค่ะเจ็ดอ่ะทีมทีมลงไปเขย่าก่อนเด้อค่ะ จับไหเขย่าเลยอ่า สามเนาะค่ะเจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะสามตัวอ่ะขอสองตัวบัดนี้อธิษฐานขอสองสองตัวก่อนค่ะอ่ะสองตัว
สาม สาธุ ขอสองตัวเด้อบัดนี้หลวงพ่อเด้อ
สองตัวลางเนาะค่ะ
ค่ะ นี่
เจ็ดอีกแล้วเนาะค่ะเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะอ่ะเจ็ดเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะอ่ะค้นค้นน้ำค่ะคุณแม่ค้นกวนกวนกวนอ่า
เก้า
เก้าเนาะค่ะ สามตัวนี่คุณแม่ได้เจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะ เจ็ดเจ็ดสามสองตัวนี่คุณแม่ได้เจ็ดเก้าเนาะค่ะ สองตัวคุณแม่ได้เจ็ดเก้าจับลูกปิงปองเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี เนาะค่ะเป็นแนวทางให้เนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำในงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่นี่ ในงวดนี้เนาะค่ะคุณแม่มาพามาจับปิงปองขอโชคขอลาภเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่บ่ทันฝันค่ะอ่าขอโชคขอลาภกับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะที่ประจำ ปกปักรักษา วัดแห่งนี้และหมู่บ้านแห่งนี้เนาะค่ะ
ออกไปเพิ่นก็ออกไปแต่ข้างหลังนี่แหล้วเพิ่นออกไปข้างหลังเพิ่นก็ไปหาอยู่ห้านทั้งรอบ
อืม ค่ะ
รอบรอบแรกๆมันไปกับ อัน พาหนุ่มสองสององค์
ค่ะ
เพิ่นไปให้ที่แรกนั่นก็จะ ก็เลยว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภตัวก็ถือดูดูแต่ว่าปีนี้นี่ มาสิฮอดสงกรานต์นี่บ่ทันบ่ทันมานอยู่
อืมบ่เป็นหยังเนาะเปลี่ยนแนวทางใหม่แล้วค่ะจากแตะกี้ตามฝันคุณแม่เนาะค่ะ
ยังบ่ฝันเลย
ก็ขาดเคลื่อนไปเนาะค่ะ
แม่น
เปลี่ยนแนวทางใหม่ก็คือ มาจับลูกปิงปองขอโชคขอลาภเบิ่งเนาะค่ะเทื่อเพิ่นให้ในทางนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้แล้วก็เฮ็ดแบบนี้ก็คือครั้งแรกเนาะคุณแม่
แม่นกำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดนี่ล่ะ
ครั้งแรกค่ะ เทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่เนาะค่ะเทื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะอ่ะลองเบิ่งเนาะค่ะสามตัวก็คือ เจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะสามตัวนี่เจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะสองตัวนี่เจ็ดเก้าเนาะค่ะขอให้ปังเนาะค่ะคุณแม่ก็อย่าลืมเด้อค่ะว่า เด็กเก้ากับเด็กหกนี่อาจจะกลับหัวก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
จากเจ็ดเก้าอาจจะเป็นเจ็ดหกก็ได้เนาะค่ะกับบ่แน่ค่ะ อันนี้เว้าเป็นแนวทางสู่กันฟังเนาะค่ะอ่ะ
แต่ว่าคือบางหันก็บ่ได้จับบ่ได้บ่ได้อันเอาตัวเก่าไดมันหักจังไดมันจังมาเข้ามือคือเก่าขึ้นมาเอง
มันขึ้นมาเองแม่นบ่คะ แต่คุณแม่นี่ค้นอยู่
แต่ว่าทิมลงลุมอยู่คน
อืม
แต่ว่าก็ได้คือเก่า
แต่ก็ได้คือเก่า
ได้เจ็ดคือเก่า
บ่แน่เนาะค่ะ เพราะว่ากกบ่มีหากหมากบ่มีใบเนาะค่ะ
แม่น
อาจสิมาเบิ่นก็ได้ก็บ่แน่เพราะว่าเบิ้นนี่บ่มาโดนแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
มาโดนแล้ว
บ่มาโดนแล้วค่ะว่ามากับคนคิงลูกเนาะค่ะเอา
แม่น คือวางหันกะ
ม่วนนี้มันแน่บ่เห็นเนาะคุณแม่
คือวางหันกะแม่ค่ำกะให้ เจ็ดหา
ค่ะ
เจ็ดหามันก็ออกแปดหา
อืมค่ะเฉียดไปเนาะค่ะ
แปดหาบานี้มาอันมืออันกะ ให้เจ็ด หนึ่งเจ็ดมาออกสองเจ็ดสองสองเจ็ดเด็ก
อืม ค่ะ อ่ะบ่เป็นหยังเนาะคุณแม่ มีขึ้นมีลง มีขาดเคลื่อนเป็นธรรมดาเนาะค่ะอางวดนี้ขอให้มาขอให้ปังค่ะท่านผู้ชม
ธรรมดาล่ะ
แนวทางให้มาชัดเจนแล้วเนาะค่ะขอให้
เออขอน้ำองค์พายางดีที่ให้โชคให้มันตัว
ค่ะ ค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะให้มาแล้วค่ะ
พระ อาจารย์ผู้บ้านผู้เมืองผู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นี่มาเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะอ่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันใหม่ ขอบคุณแม่ค่ำค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขจับลูกปิงปองเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอโชคขอลาภกับองค์หลวงพ่อจำปาสักเนาะค่ะ แนวทางจับลูกปิงปองในงวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับได้สามตัวบนเนาะค่ะ ก็คือเจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะ เลขสามตัวบนเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะ แล้วก็ล่างเนาะค่ะเจ็ดเก้าเนาะค่ะล่างเจ็ดเก้าจับลูกปิงปองสองตัวล่างได้เจ็ดเก้าเนาะค่ะ เป็นแนวทาง ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับ องค์หลวงพ่อจำปาสักสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัดกับหมุนน้ำแนกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ